ครับก็ธรรมะสวัสดีนะครับ ในวันอัฐมีบูชานะครับ วันอัฐมีบูชาก็สืบเนื่องมาจากวันวิสาขบูชานะครับ ที่เพิ่งผ่านมา ไล่เรียงจากวันที่ 22 ถึงวันนี้ 30 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ถ้านับถอยหลังไปในครั้งพุทธกาล นับจากวันประสูตินะครับ จุดเริ่มต้นเดินทางของพระพุทธศาสนา ก็คือกำเนิดมหาบุรุษเอกของโลกนะครับ ที่สวนลุมพินีนะฮะ เป็นอุทยานอยู่ระหว่างเมืองเทวทหะกับกรุงกบิลพัสดุ์ ในวันนั้นก็เกิดความปีติยินดีชื่นชมโสมนัสดีใจมากนะครับ สำหรับผู้เป็นพ่ออย่างเจ้าชายสุทโธทนะที่ได้ราชโอรสนะครับ ที่มีมหาปุริสลักษณะสมบูรณ์พร้อมมูลด้วยอาการ 32 แล้วก็อนุพยัญชนะ 80 นะครับ อาการ 32 ก็คือผมขนเล็บฟันหนังทุกอย่างที่เห็นหยาบๆอยู่แล้วอาการ 32 อนุพยัญชนะก็คือรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือฝ่าเท้านะฮะ ที่บ่งบอกถึงว่ามาด้วยบุญ 100% เมื่อประสูติแล้วนะฮะ นับจากวันประสูติวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 หลังจากนั้นก็เป็นวันสิ้นพระชนม์นะฮะ ของพระนางสิริมหามายา ตามธรรมดาตามกฎเกณฑ์ของผู้ที่มาเป็นพุทธมารดานะครับ หนึ่งละ ผู้ที่ได้ประสูติพระราชโอรสที่จะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะอยู่ร่วมประเวณี หรือว่าอยู่มีสามีอยู่กับพระเจ้าสุทโธทนะไม่ได้อีกต่อไป จะอยู่แบบฆราวาสวิสัยเป็นผู้ครองเรือน ฉันสามีภรรยาเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ได้อีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือกติกา แล้วก็จะไม่สามารถมีน้องนะ มีบุตรในท้องเดียวกันได้นะครับ คือมีลูกได้เพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยต้องหมดภารกิจก็จบชีวิตลงนะฮะ ก็จุติเคลื่อนไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็แสดงว่ามันมีอยู่สองงานที่เมืองกบิลพัสดุ์ งานหนึ่งก็คืองานเฉลิมฉลองการประสูติพระราชโอรสนะครับ อย่างยิ่งใหญ่ของไพร่ฟ้าประชาชนนะฮะ ของราชวงศ์ที่ร่วมกันแสดงความดีอกดีใจชื่นชมยินดี และอีกงานหนึ่ง ก็เป็นงาน พระบรมศพเหมือนกัน ก็คืองานศพของพระนางสิริมหามายานะครับ ในช่วงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะฮะ7 วันเนี่ยก็มีทั้งงาน ดีใจแล้วก็งานเสียใจ มีงานเกิดและ งานตายด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง งานเศร้าโศกเสียใจอะไรอาวรณ์อีกฝั่งหนึ่งก็ชื่นชมยินดีนะครับ อันนี้ก็คือนับ จากวันประสูตินะครับ7 วัน นะฮะก็คือ เป็นวันที่ พระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนม์ ถ้านับเอาจากวันตรัสรู้นะครับ ก็หลังจากประสูติแล้ว ออกบวช29 ปี ปฏิบัติธรรมอยู่6 ปี พระชนมพรรษา35นะฮะที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะฮะก็บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทำกิเลสอาสวะให้สิ้นไปเกิดญาณ3ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณเป็นที่สุด เมื่อตรัสรู้แล้วก็เสวยวิมุตติสุข นะฮะรับความสุขจากการบรรลุธรรม ไม่กินข้าวปลาอาหารนะครับนั่งสมาธิ อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสหชาติมงคลนะครับเกิดพร้อมกันนะครับเกิดวันเดียวกันเวลาเดียวกันขณะเดียวกัน หนึ่งในสหชาติก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์7 วันก็ออกจาก สมาบัติออกจากการเสวยวิมุตติสุขนะฮะในวันที่8ก็มาที่อนิมิสเจดีย์นะครับก็แสดงว่านั้นถ้านับจาก วัน ประสูติ มาก็เป็น ถึงวันนี้นะครับก็เป็นวันตาย วันเสียชีวิตของแม่ของพุทธมารดาของพระนางสิริมหามายา ถ้านับจากวันตรัสรู้นะครับก็นับว่าเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุขนะครับ7 วันอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ถ้านับถอยขึ้นมาอีกนะครับ80 ปี นะ80 ปีถ้านับจาก วันปรินิพพานนะครับ หลังจากออกบวชประกาศศาสนาอยู่15 พรรษาพรรษาสุดท้ายก็ประชวรหนักนะครับที่ เมืองไวสาลีนะครับป่าวานและเจดีย์ อธิษฐานจิตปลงพระชนมายุสังขาร นะครับอีก3 เดือนข้างหน้า จะ นิพพานอย่างแน่นอนนะฮะ อันนั้นก็จนกระทั่ง เดินทางมาถึงเมืองกุสินารา นะฮะ ก็มานิพพาน ที่สารวโนทยานที่ต้นไม้สละนะครับ ก็นับจากวันปรินิพพานแล้ววันนี้ก็เป็นวันเผานะฮะก็คือวันถวายพระเพลิงพระบรมศพนั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่านับตั้งแต่ วันปรินิพพานนะฮะในวันที่พระพุทธองค์ ทิ้งร่างวางขันธ์ ทิ้งรูปทิ้งนามไม่เหลือเชื้อนะครับดับสนิทโดย ไม่มีส่วนเหลือเรียกว่ามหาปรินิพพาน ในวันที่พระพุทธองค์ปรินิพพานนั้นนะครับปรากฏการณ์ ความเศร้าโศกเสียใจสั่นสะเทือนอย่างยิ่งใหญ่ในแผ่นดินนะครับถึงพรหมโลกถึงเทวโลกนะครับ เหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆก็เกิดขึ้นนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นครั้งสุดท้ายนะครับแม้แต่ต้นสาละหรือว่าต้นรังทั้งคู่นะครับที่พระพุทธองค์ ประทับสีหไสยาสน์อยู่เนี่ยนะฮะ โน้มกิ่งเข้าหากัน แล้วก็ออกดอกนอกฤดูกาล ปกติต้นสาละเนี่ยจะออกดอกในเดือน3อันนี้ออกในเพ็ญเดือน6นะครับเพื่อบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นครั้งสุดท้ายนะฮะออกไม่ออกธรรมดานะ ตั้งแต่ รากเหง้าไปจนถึงปลายยอดสุดนะครับทุกกิ่งก้านสาขา ดอกไม้เบ่งบานสะพรั่งนะฮะเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็คือเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา มีดนตรีสวรรค์บรรเลงตลอดทั้ง7วัน นะฮะเป็นปรากฏการณ์เปิดโลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะฝุ่นกันจันทร์ ฝุ่นดอกไม้สวรรค์หอมกรุ่นทั่ว สารวโนทยานนะครับ แล้วหอมไม่หอมธรรมดานะฮะ ก็คือคนธรรมดาก็ได้กลิ่นด้วยได้ยินเสียงดนตรีที่บรรเลงด้วยคือเปิดโลกครั้งหนึ่งเป็นการแสดงออก เพื่อบูชาพระพุทธองค์ เพื่อบูชาคุณเพื่อบูชา พระสรีระ นะฮะของพระพุทธองค์เป็นครั้งสุดท้าย ว่ากันว่า พระจันทร์ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หลีแสงลง เพื่อไว้อาลัยจากการจากไป ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีดอกมณฑารพนะครับดอกไม้สวรรค์ หล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับกอง พเนินเทินทึกเท่าแข้งเท่าขานะฮะอันนั้นคือ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างน้อมสักการะถวายเป็นพุทธบูชา ในการสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็น เทวดาเป็นพรหมเป็นผู้เป็นคนยักษ์ยมพรหมอินทร์ทุกอนุอนูแม้แต่ธรรมชาติเองนะครับทุก ใบไม้ใบหญ้านะฮะทุกอย่าง ต่างก็แสดงออกนะฮะในการ ไว้อาลัย ในการจากไปของมหาบุรุษของโลกนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กุสินารานะฮะใน วันนี้นะครับ เมื่อ เสด็จปรินิพพานแล้วการบูชา ของบรรละเนี่ยนะครับโดยดอกไม้ของหอมดนตรีทุกชนิดนะฮะที่มีอยู่ในเมืองกุสินารา เอามาประโคม เอามาประโคม ขับกล่อม เมืองนะฮะเพื่อไว้อาลัยตลอด7วัน นะฮะเมื่อครบ7วันแล้วก็ ให้ มัลละเนี่ยนะครับ ผู้ที่เป็น ระดับหัวหน้านะฮะเรียกมัลละกษัตริย์นะฮะมัลละกษัตริย์ก็จะมีลูกมีหลานมีอะไรที่เป็น ชนเผ่ามัลละในระดับหัวหน้านะฮะ8คน สระผมนะฮะนุ่งผ้าใหม่ปกติแขกก็จะโพกผ้านะฮะ ก็จะไม่ค่อยอาบน้ำไม่ค่อยสระผมเท่าไหร่แต่เมื่อจะทำงาน พิธีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้อง ก็สงเกล้าสระผมนุ่งห่มผ้าใหม่ นะฮะแล้วก็ อัญเชิญพระพุทธสรีระ ไปทางทิศตะวันออกนะฮะก็ อัญเชิญไป จนไปถึงมกุฏพันธนเจดีย์นะครับ ทีนี้เรา ย้อนกลับไปตอนนี้พระมหากัสสปะไม่ได้อยู่ร่วมงานด้วยนะครับไม่ได้อยู่ร่วมงานด้วย พวกเจ้ามัลละเนี่ยก็ได้ถามถึงวิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับพระบรมศพ พระอานนท์ก็คือพระอานนท์เนี่ยได้เคยถาม พระพุทธเจ้าไว้แล้วนะครับในมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยว่า จะให้ทำยังไงกับศพของพระพุทธองค์ ตอนแรกพระพุทธเจ้าก็ไม่บอกนะ พระอานนท์ก็ คะยั้นคะยอเผื่อมีคนมาถามจะให้ตอบเขาว่าอย่างไร พระเจ้าก็เลยบอกหนึ่งก็คือ ให้ใช้ผ้าใหม่ผ้าเนื้อดีนะฮะผ้าใยทองคำผ้าที่ เนื้อดีที่สุดนะฮะ500คู่ก็คือ1,000 ผืน ระหว่าง หนึ่งคู่เนี่ย ไส้ในจะเป็นสำลีชุบน้ำมัน นะฮะสำลีชุบน้ำมันแล้วก็ ทับผ้าอีกผืนหนึ่งทำอย่างนี้500คู่ก็คือ1,000 ชิ้นผ้า1,000 ชิ้นนะฮะ ก็พัน รอบ พุทธสรีระ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจากนั้นก็วางด้วยดอกไม้จันทร์ ไม้ที่มีกลิ่นหอมทุกชนิดนะครับน้ำมันหอมของหอมทั้งหมด นะฮะก็ อันนี้คือคร่าวๆนะครับลงในจิตกาธานลงในรางเหล็กห่อ ก็คิดดูนะครับห่อด้วยผ้าถึง1,000 ชิ้น นะฮะ1,000 ชิ้น500คู่นะครับแล้วจะมีไส้ในเป็น สำลีชั้นเยี่ยมที่ชุบน้ำมันอีกต่างหากนะครับ1,000 ผืนนะฮะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับไปฟังเอาใน บันทึกของธรรมบรรยายชุดพิธีถวายพระเพลิงนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไป ถึง ท่านพระมหากัสสปะนะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญเป็นเบอร์2รองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ ยังไม่ได้รู้ข่าวนะฮะก็ตั้งใจจะเดินทางจากเมืองปาวา มา ถวายนมัสการมากราบพระพุทธเจ้าที่กุสินารานั่นแหละแต่มายังไม่ถึงพระพุทธองค์ ปรินิพพานก่อน นะครับ อันนี้เป็นเหตุให้ จุดไฟไม่ติดนะครับ การพิธีจุดไฟเผา ในระดับงานถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ยนะครับ ก็ ต้องใช้พราหมณ์ใช้เจ้ามัลละนะฮะขอไปใช้พวกเจ้ามัลละในระดับหัวหน้า4คน ก็เหมือนกันอาบน้ำแต่งตัวสระผมใหม่นุ่งผ้าใหม่ทั้งหมด เขาพยายามจะติดนะครับแต่ไฟไม่ติด ผู้ที่รู้เหตุการณ์ดีก็คือท่านอนุรุทธะนะฮะมีทิพยจักษุ ก็รู้ว่าอ๋อเทวดา คือจะจุดก็เป่าไว้ ให้ไฟดับไม่ให้ติด พวกเทวดาเหล่านี้ที่เคยเป็นโยมอุปถากเคยใกล้ชิดนะกับพระมหากัสสปะเนี่ยนะครับ คือยับยั้งไว้ก่อนให้รอก่อนนั่นแหละนะครับก็คือไม่มี ความประสงค์ ที่จะให้เผาพุทธสรีระทิ้งก่อนที่ พระมหากัสสปะจะเดินทางมานะฮะก็คือรอก่อนพวกเทวดาก็ ยับยั้งให้รอพระมหากัสสปะมาถึงก่อนนะฮะ ทีนี้พระมหากัสสปะกับพระภิกษุหมู่ใหญ่นะฮะก็ กำลังจะเดินทางมานะเพื่อที่จะถวายบังคมพระบาทแต่พระพุทธองค์นะฮะปรินิพพานก่อนในระหว่างทาง เนี่ยก็เจอพราหมณ์ เขาถือดอกมณฑารพนะครับดอกไม้สวรรค์ดอกใหญ่เท่า กระด้งนะครับดอกใหญ่มาก ทีนี้ท่านกัสสปะก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือรู้แล้วแหละว่าถ้าเห็นดอกไม้ชนิดนะ มันไม่มีในโลกมนุษย์ มันเป็นดอกไม้สวรรค์ชัดๆเลย นะฮะพราหมณ์คนนั้นก็ตอบว่าอ๋อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วล่วงไป7 วันแล้วเนี่ยวันเนี้ย ยังจะไปทันอยู่ถ้ารีบไป นะพอได้ยินคำว่าปรินิพพานแล้วเท่านั้นแหละครับ พวกพระภิกษุ ที่เป็นปุถุชนก็ร้องห่มร้องไห้ล้มลงเกลือกกลิ้งตีอกชกตัว เสียใจในการจากไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับปริเทวนาการ บ่นเพ้อว่าพระพุทธองค์ทรงจากไปเร็วเกินไปนัก ส่วนพวก พระสาวกที่เป็นอรหันต์ภิกษุที่เป็นอรหันต์ก็ได้ปลงธรรมสังเวชนะครับ ชีวิตมีความตายเป็นที่สุดไม่เว้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ยิ่งใหญ่ต่อยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ต้องพ่ายแพ้แก่พญา มัจจุราชนะครับก็ได้ปลงธรรมสังเวช ทีนี้มันก็มีภิกษุรูปหนึ่งนะฮะสุภัททภิกษุเฒ่า พอได้ยินข่าวว่าพระพุทธองค์ ปรินิพพาน